สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชม ช่องอ้วนหนองแล้งนะครับ เมื่อนี้มีเลขเด็ดเด้อมาเบิ่งนะครับ อาจารย์แม่ปล่อยเลขแล้วครับ ผมติดตามด้วยครับ
โป๊ยเซียนไหลน้ำ ต้นกวักมรกต ต้นโสมไทย ต้นกะเพรา ต้นทองอุลา อันนี้คือต้นกล้า ต้น โป๊ยเซียน อันนี้คือต้น แต่เบี้ยต้นแต่ อันนี้คือต้น กล้าต้น ลิ้นจี่ นี่ต้น กระท้อน อันนี้ต้นขนุน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นพริก ต้นพริกเด้อ อันนี้เป็นต้นโป๊ยเซียนไร้หนามนะครับ งาม ถือปุ๋ยดีครับ ถือปุ๋ย รดน้ำด้วยปุ๋ยนะครับอันนี้คือกวักมรกตนะครับ นี่ต้นกาบหอยนะครับ สมุนไพร นี่คือต้นกล้วย กล้วยเด้อ นี่คือต้นย่อ ต้นย่อเลยครับ เกิดเองครับไม่ได้ปลูกนี่เกิดเอง คือต้นยอเด่น นี่เป็นต้นกล้วยราชบุรีนะครับกล้วยหอมราชบุรี นี่ต้นกะเพรา อีตูไทย ดาวเรืองดาวเรือง ดาวเรืองไม่ใช่กัญชานะครับดาวเรือง นี่ต้น ดีปลากั้งนะครับ นี่เป็นต้นกล้วยเล็กๆนี่ก็จะเป็นตัวกล้วย กล้วยเม็ดนะครับกล้วยเม็ด เกิดเองนะครับ กล้วยหอมครับ กล้วยไข่ นะครับนี่คือกล้วยหอมนะครับ และกล้วยไข่กำแพงเพชรนะครับ มีผลงานนะครับ
มาซื้อเลข
มาขอเลขกับอาจารย์แม่เลยเด้อว่านะโอ้คุณยายกับมาคุณยายเข็ม
ซื้อเนี่ย
อันนี้
นี่ว่ามาเนาะบ้าน
เพิ่นก็มาเอาเลขนี่แหละ เบิ่งดู ตัวได้ล่ะนี่นี่โอ้นี่บ่ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ นี่ มีเขามีบอลละ
ที่เขาที่รถเจ้าเหนือ
30 32เด่นเนาะ อันนี้80 82คือหยัง
ครับอันนี้นะ
คือแม่80 82คือหยังเนาะอาจารย์แม่
08 ก็80 82 9 30 92
80
930
เบิ่งเอาเด้อ ครับ อ่ะคุณยายได้ตัวไหนมา
กันละ
คุณยายได้เลขตัวไหน
ได้20
ติดศูนย์บ่ซั่นเนาะ
ที่ศูนย์
โอ้เลขติดศูนย์เด้อเออเอา อันนี้ก็อาจารย์เลขคือกันนี่
เอาจากผมไปนะว่าใต้คิดใต้บ่เป็นที่ใต้เป็นใต้ออกคนเบิ่งอยู่แปลอะไรเจ้ามันก็เขา
บ่โอ้
พวกกล้วยออกกลางต้นมันนี่มันใต้กันออกตัวกลับ
โอ้เด่นศูนย์บ่ตีรอบนี้เนาะ
ล่างล่างล่างเดียว
เออล่างอย่างเดียวเนาะ
20
เออ20เนาะ เออมีแต่อาจารย์มาหากันมา
10 ปี10 ปีแล้วเจ้าเลขมานี่
บ่
เอาแต่ว่ามันเดินมามันออกตัวกลับ
โอ้ นี่เบิ่งใจใจอีกรอบนึงเด้อเลขติดศูนย์เด้อ
เออ
อยู่นี่นี่ก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อท่านผู้ชมเลย
อัน
ครับครับ
มันบ่ทันมา
โอ้ยกันฉันอยู่ไกลกูฉันไปเฮ็ดให้น้ำ
ครับผมชมวันในแรงขอขอบคุณ พี่น้องด้วยครับที่ติดตามรับชมเด้ออย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับเด้อขอบคุณครับ